สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งครับพี่น้องครับ ลานแสดงครับ พระประแดงครับ สามแยกพระประแดงอาเขตครับพี่น้องครับ ป๋าโก้อัปเดตสถานการณ์ครับ เวทีการแสดงวันนี้ครับ สาวน้อยเฮาปิดจ็อบครับ สาวน้อยเฮาคืนสุดท้ายวันนี้ครับผม สาวน้อยคืนสุดท้าย นี่ครับ การแสดงครับ เมื่อคืนนี้ไหทองคำ <laughs> ครับ ทีมงานสาวน้อยเฮาครับ มาถึงแล้วครับ รถฉากครับ สองคันครับ ลังสองคันเนาะ รถครัวครับ เหลือเวทีครับ เหมือนเดิมครับ ทีมแนวหน้า ทีมแนวหน้า แล้วเย็นนี้เขาจะเปิดให้ไหมครับ ไฟไอ้ตลาดนัด เย็นนี้เขาจะเปิดไหม บ่มีไฟใช้แล้วก็บ่เป็นตาอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอดีเห็นลาวมาปิดไฟประดับก็เลยถามลาวครับพี่น้องครับ นี่ครับ ว่าสิไปทางสิได้แจกฟรีบ่เนี่ย ก็บ่ถือว่าใหญ่บ่กว้างเด้ครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าเวทีสาวน้อยเฮา โอ้ แต่ว่าบัตรเนาะพี่น้องครับ 200 ครับพี่น้องครับ เก้าอี้อีก เก้าอี้อีก นี่ครับ ทีมงานนำมาฮอด ทีมแนวหน้า มาถึงกันหมดแล้วครับ อัปเดตสถานที่จัดงานครับ ด้านนอกก็จะเป็นขายสินค้า ขายอาหาร ขายสารพัดแนวขายครับ เพราะว่ามันเป็นจัดงานครับ งานมันจัดมาหลายมื้อครับ ศิลปินลงหลายคณะ ลงหลายคนเนาะพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง อันใดนี่ ใส่ได้อยู่เด้เนาะ เหมือนกับสวนสนุก ชิงช้าใหญ่ นี่ครับ ก็ถือว่า บ่ฮู้ว่าขยายบ่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันด้านหน้าก็เป็นชิงช้าสวรรค์ยักษ์ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็น่าจะตามนี้ครับ ตามเห็นนี่แหละครับ พื้นที่ก็ประมาณไร่กว่าๆ แล้ววะ ตามสายตา บ่เกิน 2 ไร่ครับ ลานแสดงครับ ก็ถือว่าได้กว้างพอสมควรอยู่ครับ ถือว่ากว้างพอสมควร เพราะว่าสถานที่ตามจริงมันยาวมันกว้างอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นติดตั้งชิงช้า ผมว่าเป็นประตูเข้าอยู่นี่ บ่แม่นตัวนี้ แสดงว่าประตูเข้าไม่ได้อยู่ด้านนี้ แหม พี่น้อง สามแยกพระประแดงอาเขต ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นมาครั้งที่สอง ครั้งแรกบ่มีงานครับ ครั้งแรกไม่มีงาน บ่ได้เป็นจัดงานแนวนี้ครับ บ่ได้จัดงานแนวนี้ แต่ว่าเลือกมาเทื่อนี้เป็นจัดงานครับ คนก็คือสิอาญะคือเก่าล่ะครับ งานพระช่วย 3 มื้อ 2 มื้อ 2 มื้อแล้วเด้ครับ มื้อนี้มื้อที่สามครับพี่น้องครับ ร้านแตกครับ สองมื้อแรกร้านแตกแน่นอนครับพี่น้องครับ ความกว้างความลึกก็ประมาณ 100 กว่าเมตร ก็เหลือพื้นที่ข้างหน้าก็สิประมาณ 70 เมตรเนาะ หลังหน้าเวทีไปก็ถือว่าก็จะโอเคแหละพี่น้องครับ
บ่ได้ไปแล้ว
นี่ครับด้านหลัง ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้ามากกว่าครับ หม่องจำหน่ายบัตรครับ ด้านหลังก็น่าจะตรงชิงช้าสวรรค์พุ้นล่ะครับ หันหน้าเข้าตึกเนาะ นี่ครับ เวทีก็เหมือนเดิมก็คืออยู่แถวชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้อง แล้วก็หันหน้าเข้าตึกนี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็น่าจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ประตูทางเข้าอยู่ฝั่งนี้ เหมือนทุกเทื่อ ทุกเทื่อก็มา ทุกเทื่อก็เวทีตั้งอยู่ตรงชิงช้าสวรรค์นะครับ ชิงช้าใหญ่ครับ ภาษาหยังพี่น้อง ภาษาอะไร เอา อัปเดตสถานการณ์ครับ ป๋าโก้ สุริโย บ้านท่าครับ อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับทราบกันเนาะพี่น้องครับ ตอนนี้พามาเลาะเบิ่งร้านค้าครับ แต่ว่ายังบ่มีหยังขาย <laughs> ยังไม่มีอะไรขายครับพี่น้อง เอา ให้เห็นบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆ ครับ 7 โมงกว่าๆ ครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮามาฮอดแล้วครับ มาอัปเดตสถานที่แสดงให้ FC ได้รับทราบกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ป๋าโก้ สุริโย บ้านท่าครับ รายงานไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องครับ จั่งอัปเดตสถานการณ์ต่อไปครับ ว่าเวทีน่าจะตั้งอยู่ที่จุดไหนครับ เอา ขอบคุณทุกการติดตามชมคลิปให้ป๋าโก้พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ